ลุ้นรับจับรางวัลของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กนะคะสำหรับวันนี้มีทั้งหมด4รางวัลนะคะ ขอเชิญท่านรองประธาน ฝ่ายการตลาดนะคะมามอบรางวัลให้กับสมาชิกในค่ำคืนนี้นะคะกราบเรียนเชิญท่านค่ะ ท่านรองรถสุคนคะไม่ทราบว่าวันนี้มีคนเข้า
ค่ะสวัสดีค่ะ ทั้งหมดลงทะเบียนไว้123รายชื่อค่ะทั้งสองห้อง
122นะครับ122ห้องเทเลแกรมเห็นหน้าจอที่แชร์ไหมครับ
123หรือเปล่าครับ
123ค่ะพ่อ
เห็นค่ะพ่อเห็นค่ะ
ครับ123ครับ
โอเคครับผม วันนี้ก็เป็นเดทชีตนะครับก็คือฟูเดร่าสูตรดั้งเดิมนะครับ4รางวัลนะครับ รางวัลลำดับที่1เลยนะครับลำดับที่1ได้แก่หมายเลข22ครับ22นะครับอ่านชื่อด้วยครับ
คุณกรวีค่ะ
คุณอ้อยที่อยู่ห้องไลน์นะครับคุณอ้อยอยู่ห้องไลน์ช่วยเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปของตัวเองด้วยนะครับที่เอาหมาใส่นะครับ
ฮัลโหลอยู่ค่ะ
โอเคนะครับลำดับต่อไปเลยนะครับลำดับต่อไปเลยครับปิดไมค์ด้วยครับปิดไมค์ด้วยครับ ลำดับที่2นะครับลำดับที่2นะครับ ได้แก่หมายเลข67ครับ
ธนาธรค่ะอยู่ห้องเทเลแกรม
อยู่ครับ
ธนกรอยู่ครับ
อยู่ครับ
ครับ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมานะครับ ลำดับถัดไปนะครับรางวัลสุดท้ายใช่ไหมครับ
2รางวัลครับพ่อ
อ๋อเหรออีก2เหรอโอเคนึกว่า3นะเมื่อกี้ ครับได้แก่หมายเลข89ครับ 89ครับ
พัทยาค่ะอยู่ห้องไลน์ค่ะ
อยู่ห้องไลน์นะครับอยู่ครับโอเค
89
ส่งชื่อนะที่อยู่เบอร์โทรนะครับเช็คดีๆนะครับเบอร์โทรอย่าให้สลับกันนะครับ
2412 ค่ะ
ถ้าเบอร์โทรสลับท่านจะต้องเสีย30 บาทอีกนะครับเพราะว่าสินค้าตีกลับนะสินค้าตีกลับ หมดหรือยัง เหลืออีกหนึ่ง
อีกหนึ่งรางวัลค่ะพ่อ
โอเค จับรางวัลสุดท้ายนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ สุดท้ายได้แก่หมายเลข76ครับ อยู่ห้องไหนครับ76
เทเลแกรมค่ะเลขที่
ครับ
76คุณกนกรัตน์ค่ะ192ค่ะ
ค่ะ อยู่ค่ะ
ค่ะท่านใดที่ได้รับรางวัลนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะส่งรายชื่อของท่านพร้อมที่อยู่อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะทางบริษัทจะได้จัดส่งของรางวัลให้กับท่านนะคะส่งมาในค่ำคืนนี้เลยนะคะถ้าหากว่าท่านไม่ส่งมาจะถือว่าท่านสละสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกๆท่านนะคะส่งเข้ามาได้เลยนะคะ ขอแสดงความ ยินดีแล้วก็ดีใจกับทุกๆท่านด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลจากบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กนะคะ แล้วก่อนที่จะปิดวาระการประชุมของค่ำคืนนี้ขอฝากข้อมูลข่าวสารดีๆของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กเนื่องด้วยท่านผู้บริหารระดับสูงทุกท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของสมาชิกทุกๆท่าน ที่อยากประสบความสำเร็จกับบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กดังนั้นทางบริษัทจึงจัดห้อง OPP สำหรับสมาชิกใหม่ให้กับทุกๆท่านได้มาเรียนรู้เปิดทำการตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาตรงนะคะหลังจากนั้นเราจะมาพบกันที่ห้องประชุมใหญ่แห่งนี้ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปทุกๆค่ำคืนนะคะและอีกหนึ่งความสำคัญของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กนะคะก็คือหลักสูตร MC หรือหลักสูตรพิธีกรมืออาชีพโดยท่านอาจารย์ปู่ศักดิ์สิทธิ์วิถีวานิชท่านอาจารย์บัญญัติสิทธิรักษ์ท่านอาจารย์ใหม่เมืองราชท่านอาจารย์มุกดามณีชาติอารยวัฒน์หากท่านใด สนใจสามารถติดต่อลงทะเบียนเรียนได้ทุกๆวันกับท่านอาจารย์มุกดามณีชาติอารยวัฒน์นะคะ ท้ายที่สุดของค่ำคืนนี้งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา เป้าหมายคือสิ่งสำคัญ หากเราคว้าไม่ทัน มันก็มีวันหมดอายุ สำหรับค่ำคืนนี้ดิฉันอรัญญาอินทกุลพร้อมด้วยคุณสุวิทย์ชำนาญวาดต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จกับบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กทุกท่านนะคะหากท่านใดยังไม่ง่วงนอนนะคะสามารถอยู่ต่อแล้วก็คุยต่อในห้องไลน์ได้นะคะหรือว่าท่านใดที่ง่วงนอนแล้วก็สามารถกดออกจากห้องประชุมได้เลยแล้วพบกันใหม่ในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้อย่าลืมพาสมาชิกใหม่เข้ามาฟังกับทุกๆท่านด้วยนะคะเพื่อความ ประสบความสำเร็จสำหรับทุกๆท่านสำหรับวันนี้ดิฉันสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะค่ะ
สภากาแฟนะครับ จะเปิดห้องตอน6 โมงนะครับ6 โมง ห้องเทเลแกรมนะครับห้องเทเลแกรมเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้นะครับเจอกันที่ห้องนี้นะครับเจอกันที่ห้องนี้เวลา6 โมงเช้าครับ